การได้ไปเที่ยวท้องฟ้าจำลองครั้งแรกของผม กับการทัศนศึกษาของโรงเรียนในสมัย สามสิบ กว่าปีที่แล้ว จากเด็กที่ครอบครัวไม่ได้มีความพร้อมทุกอย่างเหมือนเพื่อนๆ ขอเริ่มเรื่องเลยนะครับ พ่อกับแม่ผมแยกทางกัน ตั้งแต่ผมยังอายุ สาม เดือนทำให้แม่ผมต้องรับภาระคนเดียว การที่หวังว่าจะให้แม่พาไป จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยในสมัยนั้น วันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเช้ากว่าปกติ ใส่ชุดนักเรียนที่ไม่ค่อยได้รีด พกข้าวกล่องกับขนมสองห่อที่แม่ซื้อจากร้านข้างบ้าน ผมดีใจมาก เพราะวันนี้ครูจะพาไปดูท้องฟ้าจำลอง ผมเคยเห็นแค่ในหนังสือเรียนกับภาพในทีวี แม่ไม่เคยพาไป แม่ทำงานหนักแทบไม่มีเวลาว่าง และบางครั้งก็ไม่มีเงินพอสำหรับการที่จะพาไปเที่ยวอะไรแบบนั้น รถบัสของโรงเรียนจอดหน้าท้องฟ้าจำลอง ผมลงจากรถพร้อมเพื่อนๆ ตื่นเต้นมากเหมือนกับลูกนกที่ได้หัดบินออกมาจากรัง มาเห็นโลกกว้างๆ ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พอเข้าไปในโดมกลมใหญ่ ทุกอย่างค่อยๆมืดสนิท ก่อนที่แสงดาวจะค่อยๆปรากฏขึ้นทีละดวงบนเพดานสูง อะไรวะนี่ ผมพูดเบาๆ แต่หัวใจเต้นแรง ดาวเต็มฟ้ากระพริบระยิบระยับ เสียงบรรยายดังขึ้นเหมือนพาเราไปท่องจักรวาล ผมไม่เคยรู้เลยว่าท้องฟ้าตอนกลางคืนมันสวยขนาดนี้ น้ำตาผมเริ่มซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความสวยเท่านั้น แต่เพราะวันนี้ผมได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยมีใครพาผมมาดู มันเหมือนกับว่าผมได้รู้จักโลกใบใหม่ ที่อยู่เหนือหัวมาตลอด แต่ไม่เคยเงยหน้าขึ้นมามองจริงๆ ตอนผมนั่งรถกลับบ้าน ผมยกมือขึ้นลูบตาเบาๆ แล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมตื่นเต้นมาก ผมคิดในใจว่า คืนนี้ผมจะกลับไปเล่าให้แม่ฟัง เหมือนอย่างที่ผมเห็นในวันนี้ และผมตั้งใจตั้งแต่วันนั้นว่าผมอยากพาแม่มาได้เห็นอย่างที่ผมเห็น และถ้าผมมีครอบครัว ผมจะไม่พลาดที่จะพาพวกเขามาดู มาศึกษา ได้เห็นความสวยงามของท้องฟ้าที่อยู่บนหัวของเรา จนมาวันนี้ผมก็ได้พาลูกๆของผมมาที่ท้องฟ้าจำลองแล้ว พอผมได้ก้าวเท้าเข้าไปในประตูท้องฟ้าจำลอง ภาพเก่าๆ ความสนุกสนาน ภาพเพื่อนๆ และภาพใบหน้าของคุณครูในสมัยที่ผมเด็กๆ ก็เกิดขึ้นในหัวผมอย่างมากมาย ผมและลูกๆเข้าไปนั่งในโดม และทันทีที่ไฟในโดมปิดจนมืดสนิท ความรู้สึกเก่าๆ และน้ำตาของผมก็ยังไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวเหมือนเดิม